มาพี้ มาพี้ นี่ นี่ เฮ้ย เอาขึ้นนะเฮ้ย สลามนี่เฮ้ย อุ้ย มดลิ้น เกือบปิ้นมือกูแหม อุ้ย มดลิ้น
นั่นแหละ มันบ่ได้เห็นมัน
ไป ไป มาพี้ ในไสอัน ในนี่นะเฮ้ย บ่เห็นเฮ้ย ต้องแนมขึ้นมาตั้งแต่บ่อนมุมต่ำเฮ้ย น่ะนะ ไม่ใช่สองดอกที่ข้อยซี้ให้เจ้าเบิ่งให้ บ่เห็นพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้แล้วบ่เห็นเลย
แดดส่อง จะไปใส่แล้วมันอยู่ในนี่ เห็นตัวนี้
เออ
มื้ออื่นบาดนี้ มันจุ่มบ่เห็น
ฮ้อน
ดอกหนึ่ง
มามีดนะ จิ้ม
ใส่วะ
นี่นะเฮ้ย ดอกหนึ่ง นี่ เจ้านั่งลง นี่ ทางหน้าเจ้า เออ นั่นแหละ <laughs> จะบ่เห็น คันบ่นั่งมันบ่เห็นนะ นี่
โอ้ย ที่เนี้ย
ใส่
สอง
นี่นะ ดอกหนึ่ง
ใช่
นี่หยานะ
นะ
สองดอกเนาะ เออ
เจ็ดดอกหนึ่ง
โอ้ย ดอกหนึ่ง <laughs> เห็นในกล้องคือเป็นสองดอกสู โอ้ย
หลอดสายตา
มาเอานี่ มาเอานี่ เฮ้ย มาเอานี่ สามดอก
เหยียบจนหัก
ใส่แต่เมื่อวานนี่
เนี่ย เหยียบจนหักหมดเลย
อ้าว โปรตีนกูเน้นๆ มันบ่เห็น
มื้ออื่นมีบาน
นี่ สองดอก
สาม สี่
ใส่ มันเป็นสีเดียวกัน
หักแล้ว เนี่ยอะไร
โพดโพเห็ดปวก ออกตั้งแต่ทางหน้าอันนี้เลยติเข้าไปนะ เฮ้ย มาพี้เฮ้ย ฮอยเขาจิ้ม มาดอกนี้เพิ่นบ่เอา บ่เห็นแน่นอน พอเขามาเอาซ้ำอีก พอหมุนมีตีแหลกเบิด เอาสุกก็เอาบ่เบิดดอกโซ ระดับโก สุบ่จักว่าตำนานแหละนี่ ตำนานล่าเห็ดปลวกแหละนี่นะ โซ โซโหไว้ซะ โซบ่เบิดดอกจ้า เอา พอเห็นแล้วก็มีเสียงพี่น้อง พอบ่เห็นเด้ เหงาหงอย เดี๋ยวนี้ มาขุดมาจิ้มเอาจนเบิดแล้วเนาะสูเนาะ พี้เฮ้ย พี้ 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 เออ เจ้าตัวนั้นก็เอาซะนะ นั่น ข่อยเปิดมันเลยนี่ มาเอา เขามาเอาลำนี่ หว่างเช้านี่นั่น จะเบิดคักเบิดแน่นี่ จิ้มมันเข้าไปเฮ้ย อุ้ย มื้อนี้วันศีล ลูกหลานขอหาอยู่หากินแหน่เด้อ ลืม นี่เฮ้ย นี่เฮ้ย เฮ้ย เอ็งเห็นเฮ้ย มาเอาเฮ้ย นั่นเฮ้ย อันนี้นะบ่อนมือสองพี่น้อง มาเอานี่เฮ้ย เบิ่งดูนี่ทางเข้าเลย โพด อยู่หั่นบ่ออกบ่วะ เคยออกอยู่ เฮ้ย ข่อยเห็นเห็ดอีกแล้วเฮ้ย น่าจะเป็นมือหนึ่ง มือหนึ่งแน่นอน หาหมู่มันเฮ้ย นี่นะเฮ้ย คือเห็นดอกเดียว เออ บ่เชื่อ บ่เชื่อว่ามันสิออกดอกเดียว ไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ เธอต้องออกมากกว่านั้น ฉันจะเดินดูรอบๆ คือใจสิขาดคักคัก ได้แค่ฮักแต่บ่ได้ฮ่วม อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวม นี่อาจจะเป็นหมู่สุดท้าย นั่นฟัง พี่น้องเก็บ 3 มื้อแล้วยังบ่เบิดอยู่ในนี้นะ ยังออกอยู่
มื้ออื่นนี่ก็อันนั้นอีก หม่องเขาเก็บดอกจูม มันบ่ได้บวช มันบ่เห็น
หากันพ้อทุกชาติ แต่ก็ขาดเฮ้ยกันทุกเทื่อ มันหาหยังวะ ได้ยินแต่เสียงไอ เอ้า เห็ดปวกนี่หว่า แสดงว่ามันต้องออกแถวนี้เธอ ดูดีๆ คิดฮอดสมัยแต่กี้ คันบ่อนเขาเอาเห็ดปวกนี่ หมุ่นอุ้ยปุ้ย พวกเฮานี่บ่ขุดเด้พวกเฮา เห็นกะจิ้มเอา คันขุดแล้วเสียมสิไปถืกจาวปวกมัน ปวกมันก็หมุ่น มันก็สิบ่เกิดอีก ปวกมันก็สิหนี มันก็สิไปสร้างสปอร์ใหม่ที่อื่น เจ้าอยู่ห้วยออกบ่จักเฮ้ย ไผนั่นนะ เก็บเห็ดปวกเฮ้ย เก็บเห็ดปวก มึงหาหยังซะ โอ้ย มาเบิ่งกูแหน่ตวน ได้เคิ่งตา อ่ะ ขึ้นทางพี้